เป็นคำถามสั้นๆตอบสั้นๆกินโกโก้แบบไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมมันทำให้อ้วนไหมแล้วกินโกโก้ทุกวันดียังไง
โกโก้เหรอไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมก็ไม่อ้วนดิเพราะว่ามันก็เป็น base อะของมันอะมันไม่ได้มี fat ไม่ได้มีไขมันอะไรส่วนถามว่ามันมีประโยชน์ไหมหรอมันก็มีประโยชน์อยู่แล้วโกโก้อะมันช่วยผ่อนคลายมันมีสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วอันนี้ก็ถือว่าน่าจะดีนะแต่ว่าจำนวนกี่แก้วไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่มีข้อมูล
คาปูชิโน่กับลาเต้ต่างกันยังไงเหรอครับ
คาปูมีฟองไงลาเต้มีนมเยอะ
ถ้าเรียงลำดับจากกาแฟเข้มข้นมากไปน้อยจะเรียงยังไงแล้วลาเต้กับมอคค่าอะไรเข้มข้นกว่ากัน
ถ้าเอาจริงๆคือตัวกาแฟมีเนื้อกาแฟเท่ากันหมดเลยแต่ว่าแค่ความรู้สึกที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันเข้มข้นต่างกันลาเต้กับมอคค่าปะลาเต้มันเป็นนมมากกว่าไงมันทำให้รู้สึกแบบมันเบามันนุ่มมันเป็นนมมากกว่าในส่วนของคาเฟอีนมันก็เท่ากันแต่คนจะรู้สึกว่าแม่งเอสเปรสโซ่แบบเข้มอ่ะแต่จริงๆแม่งก็เท่ากับลาเต้แหละ
กาแฟดำกับอเมริกาโน่ต่างกันไหม
ตัวเดียวกันกาแฟดำอเมริกาโน่คือกาแฟกับน้ำไงมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วเหมือนกันเหมือนกัน
กินโซจูเมาปะ
เมาดิถามมาได้ไงวะ
ก็พี่มาอย่างเงี้ย
จริงเหรอเมาดิเมาดิมันอยู่ที่กินกี่ขวด
กินยาและกินกาแฟได้หรือเปล่าครับ
ส่วนตัวเหรอไม่แนะนำว่ะแต่ว่าก็คิดว่ามันอาจจะมีคาเฟอีนมั้งทำให้บางทีมันอาจจะมีผลกับยาบางตัวหรือเปล่าถ้าเกิดกินยาแบบวิตามินอ่ะก็คิดว่ากินได้นะแต่ถ้าเป็นยาแบบแก้อักเสบหรือยาอะไรพวกนี้ก็ไม่ควรว่ะคิดว่านะ อันนี้หมอจะมาดูไหมเนี่ยจะตอบผิดไหมเนี่ย
กินกาแฟแล้วนอนไม่หลับทำยังไงถึงจะหายครับ
นอนไม่หลับเหรอ
แล้วกิน
ทำยังไงถึงจะหายเหรอ
ใช่ใช่กินแล้วนอนไม่หลับ
จะกินทำไมก่อนนอนถามก่อน
ก็ไม่ต้องกิน
ก็ไม่ต้องกินก่อนนอนดิวะจะไปกินก่อนนอนทำไมกินน้ำฉี่เยอะ
กำลังหัดเริ่มดื่มกาแฟค่ะมีกาแฟตัวไหนแนะนำไหมคะชอบแบบเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่นหน่อย
WorldWideCoffee ครับที่นี่มีแต่กาแฟอร่อยอร่อย
ผมเจอข้ามเลยข้ามข้าม กาแฟที่เติมน้ำผลไม้เข้าไปด้วยอร่อยจริงเหรอคะ
อร่อยนะโดย base ของน้ำผลไม้อร่อยมันอร่อยอยู่แล้วน้ำผลไม้น้ำส้มน้ำอะไรอ่ะส่วนความเป็นกาแฟมันก็ช่วยให้มันแบบมันมีรสชาติที่เราชอบ2ตัวอยู่ในอันเดียวกันอ่ะมันก็ดีแต่ว่าผลไม้บางอย่างมันก็ไม่เข้านะอย่างเช่นแบบ
ทุเรียน
อันนั้นไม่เข้าอยู่แล้วลำไยอย่างเงี้ยบางทีมันก็ใช่ไหมเคยกินปะมันก็แบบรู้สึกแบบปลาแรมปลาแรมว่ะ
อันนี้เป็นทำงานจากทีมงานคิดเองนะเครื่องชงกินไฟไหมครับ
กินแต่ว่ากินแค่ไหนมันก็อยู่ที่ขนาดของฮีเตอร์ถ้าฮีเตอร์ใหญ่ใช่ไหมมันทำความร้อนเร็วมันเหมาะแบบการชงเยอะๆมันก็กินไฟเยอะไงแต่ถ้าแบบ home use ใช้เครื่องอยู่บ้านอ่ะหม้อต้มมันแค่แบบ 400-500 ซีซีอ่ะต้มแบบ1นาทีมันก็ร้อนมันก็กินไฟน้อยอยู่แล้ว
กาแฟ premium mass กับกาแฟ specialty coffee จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อครับ
นี่คำถามเหรอ <laughs> ทำงานแล้วก็เอามาซื้อกาแฟใช่ป่ะ
ทำไมคนถึงกินกาแฟครับ
คนกินกาแฟเหรอเพราะถ้าให้แมวมันก็ไม่กินเลย
ขอบคุณครับปิดเลยปิดเลยปิดเลยเอาพี่มาดีกล้องก่อนเลย
<laughs> สวัสดีครับ
ไป